สวัสดีครับวันนี้หลวงวิทย์พามาเที่ยวชายทะเลเดี๋ยวไปดูเขาหาปลามีปลาหรือเปล่าครับ sorawit Channel ครับหลวงวิทย์ครับวันนี้มาเดินเล่นชายทะเลวันนี้บรรยากาศชิวๆโอ้โนโนโนเดี๋ยวไปดูเขาหาปลาวันนี้มีปลาเปล่าเมื่อก่อนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแต่ช่วงนี้เห็นพวกหาปลาบอกไม่ค่อยมีปลาเลยไม่รู้ นักท่องเที่ยวก็บางตาวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูหาปลาครับนี่เขาล้อมอวนล้อมอวนอวนลากกับคนนะครับนี่ มายืนดูเมื่อวานไม่ค่อยได้ปลาเลยวันนี้มาดูที่ได้ปลาหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ดูพักหนึ่งแล้วนะครับไม่ได้สักตัวครับนี่เขาลากไปในทะเล ลากไปแล้วก็สาวก็มาสาวก็มาพึดจะพึดพึดจะพึดลากขึ้นมาครับเมื่อกี้ดูไป 2-3 เที่ยวแล้วไม่ได้สักตัว เที่ยวนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้มาลุ้นกับหลวงวิทย์มา ลากกันโอ้โหดูทะเลข้างหน้าก่อหนูก่อแมว นี่คนหาปลากันวันนี้ก็หาปลากันหลายหลายคนเหมือนกัน นี่เห็นไหมลากมาลากมาเมื่อกี้ดู2 เที่ยวไม่ได้สักตัวโอ้โหเดี๋ยวนี้แย่หากินยากหากินทั้งบนบกก็ยากในทะเลก็หากินยากแต่นี้ไม่รู้ปลาไปไหนหมด นักท่องเที่ยวก็หายปลาก็หายดูลากไปอึดจะพึดพึดจะพึดมาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว ลุ้นกันลุ้นกันมาลุ้นกับหลวงวิทย์มาดู เห็นไหมดึงมาสาวมาสาวมา โอ้โห โอ้โห โอ้โหน่า จะ คว้าน้ำเหลวอีกแล้วเที่ยวนี้ดูเมื่อกี้ไม่ได้สักตัวนะครับครึ่งวันแล้ว วันนี้ได้หรือเปล่าไหน ไม่เห็นสักตัว โอ้ไม่เห็นสักตัวอ้อได้ตัวเดียวได้ตัวเดียวได้ปลากระบอกตัวเดียว
ได้ตัวเดียวอะ
โอ้โหลากกันอยู่เกือบชั่วโมงได้ตัวเดียว
ฮะ
ไม่มีปลาเลย
ไม่ปลานะ
ยืนดู3 เที่ยวไม่ได้สักตัวไปขึ้นเขาดีกว่านู่นสงขลาซิตี้ ขึ้นสวนเสรีก็งอข้างบนจะมีคาเฟ่ นักท่องเที่ยวไม่มีช่วงนี้นักท่องเที่ยวบางตาไปไหนกันหมดไม่รู้เดี๋ยวเดินขึ้นเขานี่ง่ายโอ้โน่นนักท่องเที่ยวเต็มหมด อ๋อไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ลิง นึกว่านักท่องเที่ยวดู จากที่ไกล นึกว่าคนตกลงลิง มีแต่ลิงบนยอดไม้ก็มีแต่ลิง ลิงก็ผอมหิวโซตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่มีอาหารให้กิน นักท่องเที่ยวไม่มี ลิงก็อดไปด้วยนี่เต็มหมด ไม่ออกลูกออกหลานกันเต็มหมด โน่นออกลูกออกหลานกันเต็มหมดบนต้นไม้ดูก็ขึ้นนั่ง ผอมแห้งกันแล้วครับไม่มีอาหารใครมาเที่ยวก็เอาอาหารมาฝากด้วยนะครับ นี่เต็มหมดสงขลาเขาตังกวนสวนเสรี เดี๋ยวนี้มีแต่ลิงนะครับนักท่องเที่ยวมันลุกไปไหนหมดดูบรรยากาศร่มรื่น หาเสื่อมาสักผืนขึ้นมานอนได้วันนี้ก็สวนเสรี สวนเสรีนู่นขึ้นมาข้างบนสวนเสรีมองไปข้างล่างเห็นไหมเห็นวิวทิวทัศน์โรงแรมบีพีสมิลาบีชนู่นข้างหน้าเห็นไหม ดูข้างหน้า ข้างหน้าเป็นทะเลแหลมสมิลาครับที่โรงแรมบีพีสมิลาบีชนี่บนยอดเขาต้นไม้ ร่มรื่นลม เย็นสบายครับข้างบนนี้ ปาเสื่อมาสักผืน มานอนเล่นนอนอ่านหนังสือได้นุ่งมองไปข้างล่างนักท่องเที่ยวไปไหนหมด มาเที่ยวกับหลวงวิทย์วันนี้ได้โอกาสหลวงวิทย์มาเที่ยว มาพักผ่อน มานั่งกินลมชมวิวครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่รู้ไปไหนออกกำลังกายก็ได้มันข้างๆบนนี้เขาจะเป็นสวนสุขภาพออกกำลังกายได้ ออกกำลังกายได้สวนสุขภาพดูต้นไม้ใบหญ้าสบายตาดีนี่สุดยอดนี่มีโคด้วยมีโคมีวัวชนด้วย มีวัวชนรูปปั้นไม่ใช่ของจริงรูปปั้น นี่เห็นไหมรูปปั้น นักท่องเที่ยวไปไหนหมด วันนี้โอ้โห มีแต่เราคนเดียวที่ เที่ยวกินเที่ยวอยู่แบบนี้แย่ อดทั้งคนทั้งลิงแล้วช่วงนี้ นี่โอ้ เดินเดินดูข้างล่างเดี๋ยวนี้รถก็บางตาจะวิ่งอยู่คันสองคันไปไหนหมดนี่ขนาดที่ท่องเที่ยว นี่ขนาดที่ท่องเที่ยว โอ้โห ไปว่างๆมาเที่ยวกันได้ครับนี่ไงสวนเสรีสงขลาครับดูบรรยากาศดูถนนโล่งไปหมดรถราไปไหนหมดเดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างดีกว่า เดินไปลงข้างล่างดีกว่าโอ้บันไดชันเหมือนกัน นี่บันไดเดินลงไปข้างล่างครับข้างล่างนี่อยู่ บนควนบนเขา สวนเสรี อ๋อเดินลงเดินลงดีกว่า เดินลงโอ้โหชันเหมือนกัน เดินลงข้างๆเขามีน้ำตกอยู่นะพี่ป้ายสงขลาซิตี้ นี่ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะครับสวนเสรีครับข้างบนบรรยากาศดีสบายสบายนี่มีน้ำตกลงมาด้วยครับ น้ำตกลงมาข้างล่าง มาถ่ายภาพมาพักผ่อน มาพักผ่อนมานอนกินลมสบายสบายคลายเครียด
โอ้ย
นี่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็น้อยนี่ฮะเดินลงมาแล้ว เห็นไหม เดินลงมาแล้วนี่ถ่ายมาให้เพื่อนเพื่อนดู
สูงเว้ย
sorawit channel บรรยากาศสบายสบาย
โอ้ยน้ำ
นี่เดินลงมาข้างล่างแล้วข้างๆมีน้ำตกด้วย นี่ฮะคลิปนี้ก็ ถ่ายให้ชมกันแค่นี้นะครับ เนี่ยค่อยพบกันใหม่คลิปต่อๆไปแล้วช่วยกดติดตาม sorawit channel ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ